ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คงจะจำกันได้สุรินทร์เพิ่นประสบกับปัญหาภัยแล้งเพิ่นบ่มีน้ำที่จะผลิตน้ำประปาได้เพียงพอนะคะซึ่งปีนี้เพิ่นบอกว่าน้ำในการผลิตน้ำประปาคงจะเพียงพอนะคะและก็ที่สำคัญพร้อมที่จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งล่าสุดตอนนี้ทางรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเพิ่นได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์มาเบิ่งมาแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
นายเจริญรุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เร่งรัดแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดสุรินทร์เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและภัยน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหากไม่มีการบริหารจัดการน้ำที่ดีพร้อมเร่งรัดให้ดำเนินการโครงการต่างๆอย่างรวดเร็วและทันต่อเวลาไม่ว่าจะโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำโครงการแก้มลิงหรือโครงการทำฝายกักเก็บน้ำในแต่ละพื้นที่ให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของภัยแล้งหรือภัยน้ำท่วมได้ในภาพรวมของจังหวัดต่อไป
เบื้องต้นที่มาเนี่ยครับก็ก่อนหน้านี้เราได้รับเรื่องเกี่ยวกับว่าที่สุรินทร์เนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านๆมานะครับแล้วก็เคยมีปัญหาเรื่องน้ำแล้งด้วยในอดีตเราก็เลยอยากจะมาทราบแผนงานนะครับแล้วก็การเตรียมความพร้อมเพราะว่าเรามีการคาดการณ์นะครับว่าปีนี้ปีหน้าแล้วก็อาจจะข้ามไปอีกปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์เอลนีโญนะครับเราก็มีความกังวลว่าเอ๊ะการเตรียมพร้อมของทางจังหวัดเองหรือว่าการกักเก็บน้ำที่มีอยู่เนี่ยครับจะเพียงพอหรือเปล่าสำหรับการทำการเกษตรเองแล้วก็การใช้เพื่ออุปโภคบริโภคของคนในพื้นที่นะครับวันนี้มาก็ได้รับความมั่นใจนะครับจากทางผอ.แล้วก็ทางรองผู้ว่านะครับที่มาให้ข้อมูลว่าปัจจุบันเนี่ยทั้งในส่วนของห้วยเสนงเองแล้วก็ห้วยอำปึงนะครับมีการกักเก็บน้ำเพียงพอนะครับปัจจุบันเองเนี่ยครับใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการกักเก็บนะครับดังนั้นเนี่ยคาดการถึงแม้ว่าปีหน้าจะไม่ได้มีการรับน้ำมาเพิ่มหรือว่าไม่ได้มีฝนตกเลยเนี่ยก็ยังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งปีนะครับดังนั้นก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุรินทร์ได้ว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะมีน้ำเพียงพอทั้งอุปโภคบริโภคและการเกษตรอย่างแน่นอนนะครับแต่ในระยะยาวก็ได้หารือกันเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับแผนงานในการพัฒนาการกักเก็บน้ำแล้วก็การระบายน้ำในพื้นที่นะครับว่าเรามีโครงการที่จะจัดทำ การก่อสร้างยังไงบ้างหรือว่าการขุดลอกยังไงบ้างเพื่อให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้นแล้วก็มีการบริหารจัดการการระบายเนี่ยครับได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็ได้รับข้อเสนอครับจากทางท่านผอ.นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางผมเองที่รับผิดชอบในส่วนกลางก็จะไปช่วยเร่งรัดผลักดันให้โครงการต่างๆเนี่ยครับสามารถเกิดขึ้นได้เร็วนะครับส่วนโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ฝากกับทั้งท่านผอ.แล้วก็ท่านทางรองผู้ว่านะครับให้ช่วยเร่งรัดการเตรียมโครงการขึ้นมาเพื่อให้การบริหารจัดการของเราหรือว่าการดำเนินงานของเราเนี่ยครับมันต่อเนื่องนะครับในเมื่อถ้าเราสามารถ ทำโครงการได้ต่อเนื่องเองสามารถของงบประมาณเข้ามาพัฒนาได้ต่อเนื่องเนี่ยครับก็จะได้สามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสุรินทร์ได้อย่างรวดเร็วครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆของจังหวัดสุรินทร์ขณะนี้พบว่าอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง สิบเจ็ด แห่งมีปริมาณน้ำเฉลี่ยประมาณร้อยละ เก้าสิบ ของความจุอ่างทั้งหมดซึ่งทางชลประทานสุรินทร์ให้ความมั่นใจว่าปีนี้ปริมาณน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อทำการเกษตรน่าจะเพียงพอตลอดฤดูแล้งนี้
เราได้วางแผนเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าในฤดูแล้งนี้เราก็จะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนที่อยู่พื้นที่อ่างเก็บน้ำอำปึลและอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงมีการลดการปลูกข้าวนาปรังนะครับจากเดิม สี่พันห้าร้อย ไร่ของห้วยเสนงก็เหลืออยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่นะครับของอำปึลจากเดิม หกพัน ไร่นะครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก สี่พัน ไร่ซึ่งจะมีน้ำเพียงพอสำหรับการทำนาปังแล้วก็ยังมีน้ำเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคครับพร้อมกันนั้นเราก็จะมีการ ส่งน้ำให้กับระบบนิเวศ ตลอดทั้งปีนะครับรวมทั้งบ่อปลาที่ประชาชนเราเลี้ยงไว้นะครับก็จะมีการส่งให้ตามแผนเดิมนะครับพร้อมกันนั้นก็มีการเตรียมน้ำสำหรับการ เตรียมนาอะไรนาปีนะครับ เผื่อมีการฝนทิ้งช่วงเราก็สามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ได้ครับดังนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลในเรื่องการขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้พวกเราอย่าประมาทครับอยากให้ช่วยกันประหยัดน้ำในการใช้น้ำก็อยากให้ใช้กันอย่างประหยัดครับครับ
สำหรับอ่างเก็บน้ำหลักในการผลิตน้ำประปาที่เคยประสบปัญหาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยเสนงมีปริมาณน้ำร้อยละ เก้าสิบหก และอ่างเก็บน้ำอำปึลมีประมาณร้อยละ เก้าสิบสี่ ทั้งสองอ่างมีปริมาณน้ำรวมกันประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้จังหวัดสุรินทร์มีปริมาณน้ำเพียงพอและยืนยันว่าจังหวัดสุรินทร์ยังไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำประปาเพื่ออุปโภคบริโภคแต่อย่างใดและมีเพียงพออย่างแน่นอนแต่ถึงว่าชลประทานสุรินทร์ยืนยันว่าจังหวัดสุรินทร์ยังไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคยังมีเพียงพอแต่ประชาชนผู้ใช้น้ำอย่านิ่งนอนใจขอความร่วมมือในการใช้น้ำอย่างประหยัดและมีคุณค่ามากที่สุดไม่เช่นนั้นอาจจะเจอวิกฤตซ้ำอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ประนนไม้หอมทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน